สวัสดีครับ วันนี้เพจ SEARCHHOME คนขายบ้านนะครับ วันนี้พามารีวิว อาคารพาณิชย์อยู่ตรงพระรามสอง ระหว่างซอย เจ็ดสิบห้า กับซอย เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ อันนี้ต้องข้ามฟากมาจากโซนพระรามสองที่จะมุ่งหน้าสู่ อ่าทางออกสมุทรสงครามนะครับผม ข้ามลงมานิดนึงก็ ก็ไล่ซอยมานิดเดียวครับผม อันนี้ผมพามา มา มา มาดูพิกัดนะครับ ว่าตรงพิกัดมันอยู่มันห่างจากถนนใหญ่ตรงพระรามสองเนี่ย น่าจะไม่เกินร้อยเมตรนะครับผมเดินเข้าออกได้สะดวกเลย บริเวณย่านนี้ส่วนใหญ่ก็มีแต่อุตสาหกรรมในครัวเรือนนะครับ นะครับ จะเป็นโครงการอมรชัยสี่นะครับ เป็นตึกสามคูหาตีทะลุกันเลยสภาพ ขายตามสภาพแล้วกันนะครับ ราคาก็เดี๋ยวลองลองลองดูตามที่เราแปะตามเพจให้แล้วกันนะครับ อันนี้คือโดยโดย ถนนพระรามสอง เดี๋ยวพาเข้าไปแล้วกันครับ หลังนี้จะเป็นสามคูหา ตีทะลุกันนะครับ เป็นหลังมุม อยู่ฝั่งทางด้านซ้ายมือนะครับ ถ้าเข้ามาจากโครงการ รู้สึกมันจะเข้ามาได้ทั้งสองฝั่งนะครับ เพราะมันเหมือนเกือกม้า ก็คือเข้าทาง เจ็ดสิบห้า นะครับ พระรามสองซอย เจ็ดสิบห้า จนทะลุออกทางพระรามสองซอย เจ็ดสิบเจ็ด ได้เลยนะครับผม ในแปลนโครงการเนี่ยจะเป็นเหมือนลักษณะเหมือนโครงการหมากรุกค่อนข้าง มีประกาศขายก็เยอะนะครับ แล้วก็ เอ่อ แต่ละซอยก็ทะลุกันได้หมดเลย ส่วนใหญ่จะเป็น อุตสาหกรรมในครัวเรือน ทำพวก โรงกลึง การเมนต์ อะไหล่ พลาสติก เยอะอยู่เหมือนกันครับ แต่เป็นในภาคอุตสาหกรรมครัวเรือนนะครับผม แต่ที่เราได้รับมานี่คือเป็นสามคูหา สภาพเนี่ย ต้องทำ เพราะว่าทรุดโทรม ถ้าเข้าจากซอย เจ็ดสิบห้า เนี่ย ของเราจะอยู่ซอยสาม ซอยน่าจะเป็นซอย ซี สาม หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ซอย ซี สาม บี สาม ขอโทษทีครับ B บี สาม นี่ฮะ ตึกของเราจะอยู่ตรงนี้เลย สามคูหาต่อเติมเต็ม นี่ครับ ตึกสามห้องนี้ หนึ่ง สอง สาม นี่ครับนี่คือดูหน้าตึก เดี๋ยวเรามาให้มาดูตรงหน้าตึกแล้วกันครับ จะได้ดูโดยรอบ อันนี้โดยรอบนะครับ <coughs> เข้ามาจากถนนใหญ่เนี่ยไม่ถึงร้อยเมตรเลย เนี่ยครับตัวตึก หนึ่ง สอง สาม อยู่ติดถนน เดี๋ยวตัวราคาเดี๋ยวอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมแปะให้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ ส่วนตัวภายในนี้ขออนุญาตนำเสนอเป็นแบบภาพนิ่งแล้วกันนะครับ เพราะว่าข้างในค่อนข้างรกอยู่เหมือนกัน โอเคครับผม ยังไงฝากไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ของเพจ SEARCHHOME คนขายบ้านด้วยแล้วกันครับ ขอบคุณครับ